Merry Christmas โอ้ยอยู่บ้านคนเดียว เขาออกไปข้างนอกกันหมดเลยหงอยอยู่คนเดียว <laughs> เป็นไงหงอยอยู่คนเดียว โอ้ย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 ไม่ว่าจะคริสต์มาสปีใหม่วันธรรมดาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ออสตินก็อยู่คนเดียวงั้นปะเป็นยังไงอยู่คนเดียว โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมถามหน่อยถามหน่อยโอเคไหมอยู่บ้านคนเดียวอะฮะ ไปไหมไปด้วยไหม งานนี้มีงอน งอน งอน งอนไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อือ เอาหมุนเข้าไป หมุน ไม่ไม่คริสต์มาสกับเขาเหรอ ฮะ นอนคิดมากอยู่นี่เหรอ ไม่คริสต์มาสเหรอ <laughs> ออสตินออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล หมุนทำไม หมุนทำไม โอ้ยงอนใหญ่เลย งอนใหญ่เลย ไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จาออสติน Hello how are you <laughs> อุ๊ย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 งอนจริงอ่ะ หลับแล้ว หลับจริงอ่ะ <laughs> หลับจริงอ่ะ ว้าว <laughs> แล้วจะหมุนทำไม หมุนทำไมหึหมุนทำไมคะ สุดหล่อ สุดหล่อนี่สุดหล่อสุดหล่อ <laughs> อยู่บ้านคนเดียว เขาออกไปเที่ยวกันหมดแล้ว แบะ